จากในรอบที่แล้ว ทางทีมได้ทำการเปิดคัดเลือกผู้เล่นแบบวงกว้าง จากโพสต์ Talon Recruit หลังจากที่ได้มีการพูดคุย และคัดเลือกในเบื้องต้นแล้ว จึงได้เรียกพวกเขาเหล่านั้นเข้ามาร่วมทดสอบในครั้งนี้
การที่เราจะเลือกคนเข้ามาในทีมเนี่ยจะเป็นคนที่เก่งอย่างเดียวไม่ได้ การที่เราจะเลือกคนเข้ามาทดสอบเนี่ยเราต้องผ่านการประชุมทีมเข้ามาก่อน
เรื่องแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของ skill play ครับ อันดับที่ 2 ก็น่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจภายในเกมครับ เรื่องที่ 3 ก็เป็นเรื่องการเข้าขากันในทีมครับ
สำหรับผมนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของระเบียบวินัยแล้วก็แบบไม่อีโก้รับฟังความคิดเห็นแล้วก็กล้าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับมันจะได้แบบมีอะไรแปลกใหม่มาให้ได้คิดตลอดเวลา
ผมมองว่าเรื่องนิสัยเนี่ยมันต้องแบบเข้ากันนะครับมันเคมีมันต้องตรงกัน มันจะได้แบบสนิทกันง่าย แล้วก็แบบคำพูดในเกมคำพูดแบบเวลาสื่อสารกัน มันจะไวแล้วแบบมันจะเข้ากันนะครับ
หลักๆก็จะมีเรื่อง skill play การเข้าหาคนอื่น การมีวินัยแล้วก็การใฝ่เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
พอรอบเนี้ยเรารับสมัครกลุ่มคนที่มันกว้างขึ้นเนี่ยคือผมเห็นอะไรที่มันแปลกใหม่ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยมันจะมีบางคนที่รับสมัครเข้ามาปุ๊บอะเห็นแค่ชื่อก็รู้เลยว่าเขาเป็นใคร
หลักๆอะที่เราจะ test คนเข้าทีมเนี่ยหนึ่งเลยเราจะมองจาก individual skill หรือ skill play ของน้อง2เนี่ย communication หรือการสื่อสารภายในทีม 3 การเล่นระบบทีมหรือเล่นตามแผน
และเราก็เข้าสู่ช่วงการทดสอบ เราอยากจะให้น้องๆทุกคนได้แสดงศักยภาพของตัวเองกันอย่างเต็มที่
ก็ให้น้องแนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อในเกมกิมมิกูครับ ชื่อเล่นชื่อบุ๊คครับ
ชื่อโคด้าค่ะ อายุ 17 ค่ะ ชื่อในเกม Give Me a Kiss
วันนี้มา test ตำแหน่งอะไรครับผม
test ตำแหน่ง support ครับ
เล่นตำแหน่ง roam ค่ะ
ชอบเล่นฮีโร่ตัวไหนครับ
บอดัมครับ
อลิสค่ะ
เพราะอะไร
มันอึดครับ สามารถช่วยเพื่อนเคลียร์กลางได้คุมแม่น้ำได้ดีครับ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอลิสคือส่วนตัวหนูเป็นคนที่ชอบเล่นตัวที่มี skill โจมตีไกลค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามัน safe ต่อตัวหนูเองค่ะ หนูไม่ชอบตายเยอะค่ะ
ขอถามต่อจากเมื่อกี้นะครับก็คือปกติเป็นคนที่ชอบเล่นอลิสใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็น roam ตัวแทงที่เป็นตัวแทงเลยครับอันนี้คือชอบไหม
ชอบค่ะ ชอบเล่นลัมเบอร์กับโตโร่ค่ะ
เรื่องนี้การที่แบบเล่นแล้วกลัวตายอย่างนี้จะแบบคิดว่ามีส่งผลต่อเกมอะไรครับ
ไม่ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเป็นตัวที่มี skill ออกหนูมั่นใจว่าหนูออกได้ค่ะ
แต่บางทีอาจจะต้องมีแบบช็อตบางช็อตที่อาจจะต้องแบบทำเพื่อทีมอาจจะต้องตายเพื่อทีม
ไม่มีปัญหาค่ะพร้อมค่ะ
นอกจากตำแหน่งโรมมิ่งที่เล่น roam tank ได้น้องเล่น roam ตำแหน่งอื่นได้ไหม
ได้ครับ
เช่นอะไร
พวก fighter roam ลิเตอร์อย่างเงี้ยครับซูเปอร์แมน
แล้วอันนี้คือทางบ้านแบบสนับสนุนไหมหรือว่าแบบคัดค้านอะไรประมาณนี้ไหม
สนับสนุนอยู่ครับ
เล่นถึงดึกเนี้ยหนูจะโดนพ่อแม่ว่าแบบทุกวันเลยค่ะ ก็เลยอยากให้แบบพ่อแม่รู้ว่าเล่นเกมบางทีมันก็ไม่ใช่แค่ว่าเล่นไปเรื่อยๆเฉยๆค่ะ มันก็ทำเป็นอาชีพหรือแบบทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้เหมือนกันค่ะ
ถ้าน้องกดดันมีวิธีคลายเครียดยังไงบ้าง
ไปทำอย่างอื่นครับ เช่นอ่านหนังสือฟังเพลงดูหนังอะไรอย่างนี้ครับ ออกกำลังกายครับ
หนูชอบกินค่ะ
กิน
กินอะไรก็ได้เลยค่ะที่เป็นแบบว่าอาหารขนมค่ะรู้สึกว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
ในขั้นตอนแรกทางทีมจะทำการสัมภาษณ์พูดคุยกันก่อนเบื้องต้น เพื่อรู้ข้อมูล และเป็นการทำให้ผู้ที่มาทดสอบนั้น กล้าที่จะพูดคุยกับตัวของ player ในระหว่างการทดสอบนั้น ทางทีมได้มีการแจ้งผู้มาทดสอบว่าจะมีการบันทึกภาพและเสียง เพื่อใช้เป็นกรณีศึกษาสำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูลในภายภาคหน้า ช่วงการทดสอบ ทางทีมจะทำการทดสอบจำนวน 3 แมตช์ โดยที่ครั้งแรกจะให้ผู้ทดสอบนั้นเลือกตัวที่ถนัดที่สุด และในอีก 2 ครั้งจะเป็นตัวละครที่ทางโค้ชและทีมเลือกให้ ซึ่งทางทีมจะดูทั้ง skill play การพูดคุยและบุคลิกภาพ
แทงให้อยู่ครับแทงให้อยู่
แอบขโมย
ฉี่พลิกไปแล้วนะครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าได้มาเจอทาง Talon ครับที่ติดต่อมา
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่ๆที่หนูติดตามมานานค่ะ
แตกต่างกันครับ เพราะว่าการเล่นทีมต้องมีความมีวินัยครับ
แตกต่างค่ะ รู้สึกว่าได้มีการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมค่ะ แล้วก็ได้เห็นน้ำเสียงแล้วก็สีหน้าท่าทางค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสนุกกว่าค่ะ
เกียร์ย่างกี่หรอ
กลับไปรีมาครับ
มากลางอยู่มากลางอยู่มากลาง
แตกต่างนะครับ เพราะว่าการที่เราเล่น rank แบบอยากเล่นตัวอะไรก็ได้ครับ แต่มาอันนี้มาเป็นทีมก็ต้องทำตามคำสั่งครับ เพื่อให้มันชนะครับ
ถ้าเป็นตัวที่โค้ชเลือกให้จะมีความกดดันมากกว่านิดหน่อยค่ะ คือด้วยความที่ว่าเป็นตัวที่เล่นเป็นอยู่แล้วก็เลยอาจจะไม่ได้กดดันมากค่ะ แต่ว่าแตกต่างจากตัวที่เลือกเองค่ะ ก็ตัวที่เลือกเองก็จะเสี่ยงกว่าค่ะ
พยายามครับ
ถ้ามีโอกาสได้มาคัดตัวที่ไหนก็ตามอีกหนูก็จะไปคัดตัวค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่มีที่ไหนเปิดรับเลยหนูก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ความรู้สึกที่ได้เล่นกับผู้ที่ไม่ได้มาจากโปรลีกหรือ semi-pro รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกแปลกใหม่ดีครับ เพราะปกติส่วนมากเราจะ test เฉพาะ semi-pro กับ Pro League นะครับเพื่อแบบเราต้องการ test คนนี้พอมีทางบ้านที่เขาสมัครเข้ามาเนี่ยเหมือนเราแบบมอบโอกาสให้เขา ถ้าเขาเล่นได้ดีก็มีโอกาสเหมือนกัน เห็นความตั้งใจและมุ่งมั่นของเขามากกว่าเหมือนเขามี passion อะไรบางอย่างในตัวเขา
ความรู้สึกส่วนตัวของผมก็รู้สึกว่าส่วนที่ผมชอบก็น่าจะเป็นเรื่องของสปิริตหรือแบบไฟความมุ่งมั่นในการที่เขาแบบเขาอยากจะไขว่คว้าหาความสำเร็จในด้านอาชีพนี้ แล้วก็แบบอยากจะลองทำด้วยครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับผม
แนะนำตัวเลยครับ
ชื่อปอครับ
ชื่อบีมครับชื่อในเกมชื่อ DCB ครับ
ชอบเล่นตัวอะไร
ชอบเล่นเอรันดอร์ครับ
ชอบเอรันดอร์ครับ
ปกติคิดว่าเป็นคนเล่นสไตล์แบบไหนครับ
เล่นแบบดุดันครับ เจอหน้าคือใส่
ก็หลังจากที่บีมพักแข่งไปก็มีทำอะไรบ้าง
ผมเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยครับ โดยการแบบเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านหนังสือครับ
เราคิดว่าถ้าสมมติเราได้เข้า Talon มานี่จะช่วยให้ Talon แข็งแกร่งขึ้นในด้านไหนครับ
ก็การเล่นที่หลากหลายมากขึ้นครับ แล้วก็การเล่นที่อีกฝั่งคาดไม่ถึง
คิดว่าตัวเองมีวิธีการรับแรงกดดันยังไงครับผม
ก็ทำสมาธิครับ อยู่นิ่งๆ แล้วก็ไม่เครียด
แล้วคิดว่าถ้าเกิดเข้า Talon มาได้แล้วแบบทีมสามารถไปถึงรอบเพลย์ออฟได้ แล้วเราต้องไปเจอแฟนคลับ ไปเจอผู้คนที่แบบมาเชียร์เรา คิดว่าเรามีวิธีรับมือแรงกดดันยังไง
ก็ยิ่งมีคนมาดูเยอะผมก็ยิ่งแบบมีกำลังใจมากขึ้นครับ เพราะว่าแฟนคลับเหล่านั้นเขาแบบมาให้กำลังใจเราครับผม
เดี๋ยวพาพี่ป๊อตมาเลยเฮ้ยแต่ถามไม่ได้
คุณลงมาด้วยคุณลงมาด้วย
ก็ช่วงแรกเก่งๆครับเพราะว่าพี่ในทีมแต่ละคนคือเคยได้แชมป์โลกกันมาหมดแต่ผมก็เหมือนเป็นแบบเด็กใหม่ก็อาจจะมีเก่งๆบ้าง
ก็รู้สึกกดดันแล้วก็ตื่นเต้นครับเวลาตอนแรกแต่ก็แบบพี่ๆในทีมเนี่ยมีการ call เกมที่แบบใจเย็นแล้วก็แบบไม่เครียดกันเป็นกันเองอะครับก็เลยแบบเป็นการช่วยให้แบบลดความกดดันครับผม
ไม่มีครับเพราะว่าทุกทีมได้แล้วหมดแล้ว
คิดว่าไม่ได้ test แล้วครับอาจจะพักแบบไปเรียนหรือแบบไปทำสิ่งที่ชอบครับ
ก็คือเราอะได้เห็นน้องๆที่เข้ามา test กับเราเนี่ยเป็นน้องๆที่มีไฟมี passion มีความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นนักกีฬา Esports อาชีพ ซึ่งน้องๆอ่ะส่วนใหญ่อ่ะยังขาดประสบการณ์ในระดับการแข่งขันอยู่ ซึ่งก็ถือว่าน้องๆอ่ะที่เข้ามา test กับเราอ่ะได้ประสบการณ์ที่สามารถไปต่อยอดพัฒนาตัวเอง ให้เป็นนักกีฬา Esports อาชีพในอนาคตต่อไปได้ครับ
คือวันนี้เนี่ยน้องๆแต่ละคนที่มาคัดเลือกเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจทุกคน แต่หลังจากที่ผ่านการประชุมแล้วก็พูดคุยกับคนในทีมมาเนี่ยบอกเลยว่าน้องที่ผ่านการทดสอบก็คือ
หลังจากที่ได้ทำการทดสอบทั้งโค้ชและนักแข่งได้ประชุมกัน เพื่อทำการตัดสินว่าใครจะเข้ามาเป็นสมาชิกของ Talon
ปอกป๊อกและเด็กชายบีมครับผม
เขาเป็นคนที่มีshot outplay เยอะครับผม แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก
ก็เพราะว่าน้องเขามี skill play ที่ดีในระดับหนึ่งเลย แล้วก็มีรูปแบบการเล่นเกมที่โดดเด่นในสไตล์ของเขาครับผม
ที่ผมเลือกเขาเพราะว่าเขามี skill play ที่โดดเด่น แล้วก็มีการคำนวณการเข้าและออกได้เหมาะสมครับผม
ก็ตั้งแต่พูดคุยกันมาทั้งสองคนนี้ที่ได้เลือกมาก็เป็น 2 คนที่มีทั้ง skill และการสื่อสารที่เข้ากับทีมเราได้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายบีมครับ เล่นตำแหน่ง jungle ครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เข้ามาอยู่ Talon ครับ เพราะว่าเพื่อนๆ คนในทีมครับมีความเป็นกันเอง แล้วก็แบบได้เจอกับคนที่คุ้นเคยครับ ไม่ว่าจะเป็นเต้อีเลสแล้วก็แบบพี่ลีครับ ก็เคยอยู่ด้วยกันมา ก็ถึงแม้ผมจะห่างหายจากการแข่งขันไปนาน แต่ผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
สวัสดีครับ ผมปอปอนะครับ เล่นตำแหน่งป่า ความรู้สึกที่ได้มาอยู่ Talon ก็คือ ก็ดีใจครับ ตื่นเต้นนิดหน่อย แล้วก็ฝากเชียร์ผมแล้วก็ทีม Talon ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เออปอ เดี๋ยวจบงานนี้แล้วเดี๋ยวจะต้องถ่ายคลิปเปิดตัวด้วยนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะโคด้านะคะ หรือชื่อในเกม Give Me a Kiss ค่ะ การที่ได้มาอยู่ร่วมกับทีม Talon เนี่ย หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุข หนูตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็หนูคิดว่าหนูจะพัฒนาตัวเองให้ดีค่ะ ขอฝากไว้นะคะว่า Project Talon Recruit ยังไม่จบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Talon TH นะคะ บ๊ายบายค่ะ